เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพาเข้า โปรแกรมคอร์สใหม่นะฮะหลังจากที่ทุกท่านติดตั้งแล้วนะครับ นี่ เราจะเห็นไอคอนขึ้นมานะไอคอนของโปรแกรมนะครับ ก็โปรแกรม หลังจากที่ท่านเสียบ USB แล้วกดขึ้นมามันจะ run auto เลยครับ แบบนี้เลยเรามีหน้าที่แค่นั่งรอเฉยๆครับ นี่ ง่ายๆนะฮะ ส่วนในตัวโปรแกรมเนี่ยจะมี คล้ายๆคอร์สทุกรุ่นนะครับออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆ แบบนี้นะฮะ นี่ก็คือ X over ครับก็คือตัดความถี่นะครับนี่ ในฟังก์ชันนี้มันก็จะมี EQ เนี่ยบ่ นี่นะครับ EQ นะครับ นี่อยู่จะไปตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ ครับ อหย่างจุดๆกูท่านได้เปิด เดี๋ยว กูรีวิวควอดดิมันสิสำเร็จให้กูป่ะเนี่ย กูขึ้นหนักแท้กล้อง <laughs> ต้องใช้ได้ไปรีวิวอยู่บ้านครับ นี่ฮะ วันนี้เราอยู่ที่นครพนมนะครับ เอากล้องไม่โฟกัสนะนี่ ชุดนี้แบตเบส8แบตนะ กลาง6นะครับวันนี้มาติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะฮะ เดี๋ยวผมรีบทำดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ นี่นะฮะ
โอ้ยนอกกะสร้างแม่นลอกะดอกะเดียอยากได้เป็นไม้เดียของหัวใจน้องยอมแพ้ตั้งแต่แรกเห็นยกให้อายเป็นเจ้าของหัวใจยอมอายเหมือนใจ ยังก็ยอม แพ้สายตารอยยิ้มและทุกๆอย่างที่เป็นอายยอมพี่ยอมถวายให้อายคนเดียว น้องต้องเฮ็ดแนวใดจังสิได้อายมาควงแขนเกี่ยวอย่าเอาความโดดเดี่ยวออกจากหัวใจ แม่ลูกสายบ้านไหนสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่
โอ้บ่ได้รีวิวเลยวะ
สาลอเอาหายคันใดเป็นแฟนสิทนุถนอมยุ่งก็บ่ให้ตอมยันมันลักอายไปที่สุดของหัวใจ
เมื่อก่อนครับ
ให้อายคนเดียวบ่ได้แค่แต่น้องมัน ชาดาดีดาดีดาชาดาดีดาดีดาโอ
อันนี้เสียงกลางครับ อันนี้เบสเทอร์โบนะฮะ นี่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ
แพ้สายตา
วันนี้เรามาติดตั้งคอร์สเฉยๆ
รอยยิ้มและทุกๆอย่างที่เป็นอายยอมพี่ยอมถวายให้อายคนเดียว
โอ้ไม่อยากขึ้นไปแล้วครับ เครื่องเสียง
น้องต้องเฮ็ดแนวใดจังสิได้อายมาควงแขนเกี่ยวอย่าเอาความโดดเดี่ยวออกจากหัวใจ
อยู่บนโน้นนะเครื่องเสียง ขี้เกียจถอดรองเท้า
โอ้ แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่
ก็ประมาณนี้นะฮะ
สั่งมารอเอาหายคันใดเป็นแฟนทนุถนอมอยู่ก็บ่ให้ตอมยันมันลักอายไปที่สุดของหัวใจ
นี่
ให้อายคนเดียวบ่ได้เคียแต่น้องมัก เป็นลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อย่าสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่
ออก YouTube ป่ะออก YouTube ป่ะ
นะครับ
รีวิวป่ะรีวิวป่ะ
สั่งมารอเอาห
ดีครับผม
มา
าย
เสียงดีขึ้นเยอะเลยครับ
คันใดเป็นแฟนทนุถนอมอยู่ก็บ่ให้
คือว่าครับ
ครับผมเสียงดีขึ้นหลายครับ
โอ้ กะอยากได้ยังไงว่ากระซิบบอกแล้วนะ
กินใน เทิงเนาะ
ครับ
<laughs> ไอ้
ต้องแล้วแต่อายไปแหล้วครับ
กินอยู่ไกล
ไอ้ เสียงเบียดดังไหมเสียงเบียด
ๆดังเอาบรรยากาศพอมันหักมืด
เบสบ่ดังครับ
เบียดบ่ดังครับไอ้เพราะว่ายังครับ
แอมบ่พอครับ
โอ้ แหมบ่พอนะครับนี่ บอกไอ้ว่ามันบ่ถึงครับบ่ถึง
<laughs>
<laughs> ให้เบิ่งนะครับ
ตกลง
อธิบายได้บ่นี่ตู้เบียด นะ อธิบายได้บ่ครับ
อธิบายบ่ได้ครับ
ฮะ
บ่ได้ครับผม
บ่ได้ติโอ้
ผมแยกเสียงบ่ออก
ถือมัดมือชกมันบ่นี่
แม่นครับ
สร้างจำเป็น นะครับ
ทางจำเป็นเอามาแก้อันนั้นซื้อดอกพอให้ได้เบิ้ง
สร้างจำเป็นนะ
ทูๆไทยๆไปอะนะ
คนมักนะแม่คนมัก
จ้ะ
อายมาจับวางจับวาง
แผนกว่างตัวนี้
ครับผม
<laughs> นี่ครับ
คำสั่งคนสั่งพันเนาะไอ้ทางพี่ให้บ่รู้เรื่องหยังว่าของไปฮอดแล้วเด้อบ่
อายสั่งตู้มา
คน
ก็
เด้อ
สั่งอยู่
อยู่นี่
มาโจ
นอกครับ
ได้กลุ่มเฮ็ด
ไอ้ ลูกชายมาโจมาอีแม่อู้นักนักนักอยู่อีแม่อยู่ลูกชายเพิ่นมา
<laughs> ลองผิดลองถูก
ซื้อแนวเบาๆก็บ่นะครับเนาะ
โจ
ซื้อแต่แนวหนักๆมา
จ้ะ ก็นั้นต้องหาลูกน้องสองสามคนพุ่นแล้ว
นะครับ นี่ครับคนสั่งอยู่นอกครับคนใส่กับคนสั่งคนละคนครับ
มันจะเหลือนั้น
อืม
หาคู่มือนี่มันหลายได้เครื่องเสียงนี่
คนสั่งปีหน้าพุ่นละครับจังสิมา
ของไผของมัน ส่วนยากแหละคู่มือนี่
แม่น ตั้งให้แล้วเสร็จให้แล้วมาเก็บเอาเด้อครับบอกแล้วเก็บเอารถ
<laughs>
ปีหน้าพุ่นละครับนะ
ไปกินข้าวกันแล้วเราบอกกินพักกินข้าวก่อนเป็นหยัง
โอ้ เสร็จแล้วครับบ่ได้กินน้ำดอกครับ
อ๋อไอ้ย่างอันนั้นให้กินให้กินน้ำกัน
ย่างนี่ยังครับ
ย่างเนื้อไอ้หมูเนื้อนั่นน่ะตำบักหุ่ง
เอามานี่ได้เอามานี่ก็ได้ครับ
เออเอามานี่เลยบอก
แม่นครับ มันเหลืออีกน้อยหนึ่งอยู่
บ่เลื่อนสาดไปมองแจงเป็นหยังสะ
บ่ครับผมจะเฮ็ดไปน้ำนะ มันเหลืออีกน้อยหนึ่งอยู่ครับ มันเหลือเก็บอีกน้อยหนึ่ง อ่ะโอเคครับโอ้เลี้ยงดีเลยครับเฮาอยู่ไสครับเฮาอยู่ไสนี่ครับ
อยู่นครพนมครับผม
อำเภอหยัง
อำเภอเรนูนครครับ
อำเภอเรนู
ครับผม
อันที่ว่าติดใกล้ฝั่งโขงปะเนี่ยครับอยู่ไกลปะ
บ่เท่าไหร่ครับฝั่งโขงไกลสุดก็อยู่ธาตุพนมอำเภอธาตุ
โอ้ธาตุพนม
แล้วก็อำเภอในเมือง
โอ้
อำเภอเมืองจะติดโขง
โคราชเนาะ
ครับผม
อันนี้อยู่เรนูนะฮะ
ครับ จะอยู่ไกลอยู่ครับ
นี่มีซื้อไหมครับ เครื่องเสียงมีซื้อไหม
บ่มีเลยครับ
บ่ทันได้มีนะ
ยังบ่ทันได้ตังค์เลยครับ
โอ้ มีแต่ของครับบ่ทันได้มีซื้อครับเคยรับงานไหมครับ
บ่เคยครับผม
<laughs>
มีแต่นั่งกินเหล้าหน้าบ้านนะครับ
เอ อ
เปิดฟังเพลง
นั่งกินเหล้าดอกปังไปแล้วเด้อ นี่ครับ ต้อง ไอ้น้องต้องการเสียงเบียดบ้างดิ
<laughs>
ต้องแอมเบียดอีกเนาะ
ครับผม
แอมเบียดจังน้อยหนึ่งให้ขากางเกงสั้นเนาะ
ครับ
กินเหล้ามันบ่ค่อยได้ยินเนาะ โอ้
มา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 แล้วยักอัดยักอัด
เออ มันเริ่มบ่ได้ยินแล้วเนาะมันเริ่ม
แม่นครับ
เริ่มบ่ถึงแล้ว เนี่ย เสียงดีครับ ชุดนี้เสียงดีดีครับ8 คูณ 6เบส8ด้วยครับ เบส8กลางแหลม6นะครับ นี่ประมาณนี้ฮะ ขี้ข้านขึ้นไปท้ายเครื่องครับ ก็ ไม่ต้องขึ้นไปดัก ไม่ต้องเบิ่งดัก
เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่น็อกน็อก
เสียงดีครับเพราะละ ใส่คอร์ดเข้าไป อ้าวใต้แสงจันทร์นะครับ แสงจันทร์บ่มีครับ มีแต่เมฆครับ
เมื่อดวงใจมีรัก
เออ
เจ้านกโผ บิน
เขาท่าตลอด
บินไปไกลแสนไกล
เนี่ยได้ยินเพลงนี้อยากกินเหล้าเลยบัดนี้
หัวใจฉันก็ลอย
นี่ครับ
ไป
อาหารการกิน
แดนดินที่ใดนะใจ โอ้ดวงใจ
เออกินมังเมิดเลย
ได้อยู่ครับแม่ได้อยู่
ได้อยู่บ่ ต้องกินทางคุณบ่
นี่ครับคนเลี้ยงครับ เพิ่นว่ามาไกลเพิ่นจัดให้เลย
โอ้ยอยากให้กินข้าวนำแหละ เอ้ยกินปลาแดกตำบักหุ่งปลาแดกนัวอยู่บ่
<laughs>
เนื้อย่าง
ยังนี่ครับแม่
เนื้อหมูย่างไส้ย่างอะนะ
ไส้ย่าง
จ้ะ ปลาเผาเนี่ยอ่ะตำบักหุ่งปลาแดกนัวนี่
โอ้ โอ้ขอทานแต่ว่า
เอามา
เอาไหมยังมาเราเอาเก้าอี้มานั่งกินเข้าไป
นี่ก็มีเอาเพิ่นกินอยู่กินเลยตามสบายเลยกันเองเลยเด้อ
เอาเลย
หาไอ้ขวดน้ำเอาน้ำมาให้เพิ่น
เอาเก้าอี้มานั่งกินเข้าไป
มา กินมัน
น้องก็เอาเบิ่งเอาไป
ยังมานั่งฟังนี่ นั่งอยู่หน้าคอม
อย่าให้ล้ำมา ถึงเธอ
XO till we die I never tell no lie. You're such a beautiful girl. Oh, kiss me, kiss me, do it now. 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 No one can slow me down. แต่ถ้าเธอมีดี you better show me now. Baby girl, I got you. But
อิ่มแล้ว
เออ
Kurt Cobain, you know what we about.
รอยจูบนั้นมันฝังหัวใจ กี่ร้อยพันครั้งยังฝันเรื่อยไป ในค่ำคืนนี้ จะแสนยาวไกล ช่วยฟังคำนี้ อีกครั้งได้ไหม
จูบฉันรอยจูบนั้นยังติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าลืม แค่จูบฉัน baby XO till we die I never tell no lie. You're such a beautiful girl.
Such a beautiful girl.
อันนี้ติดตั้งคอร์ส ตัว 9,500 บาทนะครับ โอเค